สวัสดีค่ะลูกดวงของแม่หมอนะคะ Energy ของไพ่วันนี้สื่อกับแม่หมอว่า คนที่ลูกดวงคิดถึงอะค่ะเขาเอาคุณไปพูดว่ายังไง คนคนนี้นะคะคุณรู้สึกเหมือนคุณคิดถึงเขาตลอด แล้วก็เขาก็คิดถึงคุณนะคะเหมือนสื่อกันได้ค่ะเขาไปบอกกับคนที่เขาสนิทหรือเพื่อนเขาครอบครัวของเขาว่า เวลาของคุณกับเขาอะมันไม่ตรงกัน อาจจะเป็นการงานคนละที่คนละทาง เขาอาจจะอยู่ไกลคุณหรือว่าคุณกับเขาไม่ได้อยู่ใกล้กัน ซึ่งมันต้องวางแผนที่จะมาเจอกัน แล้วก็ต้องใช้ความอดทนสูง คุณกับเขาอาจจะเคยมีความสัมพันธ์ร่วมกันแล้วนะคะ หรือเคยใช้เวลาด้วยกัน เขาอะยังจำช่วงเวลาที่อยู่กับคุณได้ไม่จางหายเลย ความทรงจำที่เคยใช้เวลาด้วยกันเนี่ยค่ะมันยังอยู่กับเขา แล้วก็เขาอะก็อยากมาหาคุณเร็วๆ อยากอยู่กับคุณ อยากเห็นคุณ เวลาคิดถึงคุณทีไรอะก็ทำให้เขามีความสุขขึ้นมา เขาคิดถึงรอยยิ้ม แล้วก็การสังสรรค์ที่เคยมีกับคุณนะคะ อยากติดต่อ อยากส่งข้อความหา แต่บางทีก็ไม่ค่อยมีเวลา แต่เวลาเห็นข้อความคุณขึ้นมาทีไรอะค่ะก็มีความสุขมากเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกไปเริ่มต้นนะคะเขาอะอยากกลับมาหาคุณนะคะ อยากมีการเดินทางมาหา แล้วก็มันมีบางอย่างที่เขาต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อที่คุณกับเขาอะจะได้ลงเอยกันนะคะ มันมีบางอย่างที่เขาได้ทำลงไป คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ หรือว่าคุณรู้ก็ได้ ซึ่งคุณกับเขามีบางเรื่องที่มันไม่ลงรอยกันนะคะ อยากแก้ไขตรงนี้ ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะอยู่ในจุดที่ไม่ได้เป็นแฟนกัน เป็นคนคุยหรืออะไรเงี้ย เขาอาจจะมีคนอื่น คุณอาจจะมีคนอื่น หรือว่าระยะทางมันไกลกัน ก็อยู่ในจุดที่เขาอยากปรับเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะได้เข้าหาคุณได้เต็มที่ค่ะ มันมีเรื่องเครียดอย่างอื่นที่เขากำลังเครียดอยู่นะคะ จะเป็นเรื่องเวลา การงานของเขา การเงิน ความรู้สึกของเขาที่ยังไม่ได้ลงตัวเรื่องความรักอะค่ะ อาจจะเป็นความกลัวของเขา ซึ่งเขากำลังมีปัญหาเรื่อง 3 อย่างนี้ เรื่องเวลา เรื่องงาน เรื่องเงิน แล้วก็เรื่องความรัก ที่เขากำลังกังวลอยู่ ที่เขากำลังปรึกษาใครคนหนึ่งนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณด้วย เรื่องถ้าสมมติว่าคุณเคยมีอะไรกันแล้วค่ะ เขาก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาไปเล่าให้เพื่อนที่สนิทเขาฟัง ว่าโอเคเขาปลื้มหรือว่า enjoy สิ่งสิ่งนี้มากเลย ซึ่งจริงๆ ถ้าเขาเล่าให้ใครฟังก็คือเขาภูมิใจในตัวคุณมากเลยนะคะ ก็อย่างที่เล่าไปก็จะมีบางเรื่องที่มันยังไม่ลงรอยกับคุณนะคะ เวลาแล้วก็ห่างไกลเนี่ยอาจจะเป็นปัญหา ซึ่งเขาก็อยากให้มันทุกอย่างมันเป็นไปได้ดีกว่านี้ แต่ก็คงต้องใช้เวลา อาจจะใช้เวลาภายใน 4 เดือนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ connection นี้ถ้าของคุณก็อย่างที่บอกถ้าคุณกับเขายังไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะในอนาคตอาจจะได้เป็นแฟนกัน อาจจะได้คุยลงลึกนะคะเขาอาจจะมีการกลับมาหา คุณกับเขาอาจจะได้คุยกัน เอาเป็นว่าคนนี้คิดถึงคุณนะคะ แล้วก็รอเวลาที่จะได้กลับมาเจอกันกับคุณ ซึ่งคิดว่าแน่ๆคุณทั้งสองอยู่ห่างไกลกันนะคะ อันนี้เป็นไพ่จบสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ